พี่คิมครับพี่คิมครับช่วงนี้มียางไหนแนะนำไหมครับแบบงบประหยัดแล้วก็เกินคุณภาพอะครับพี่มีไหมฮะ
ครับ จัดไปครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวกิมจะมาแนะนำครับเฮ้ยกิ้งมา นี่ ตัวนี้เลยครับ กำลังจะออกจากโกดังนะครับแล้วก็ขายดีนะครับขายดีต้องเรียกว่าขายดีมากๆนะครับเป็นแบรนด์ยี่ห้อดาวันตินะครับดาวันติเนี่ยเป็นแบรนด์จากประเทศอังกฤษนะแล้วเพื่อนๆดูคุณภาพยางเนื้อยางนี่คือแบบนุ่มนะถ้าสมมติว่าเพื่อนๆไปเห็นยางบางยี่ห้ออะไรเงี้ยจะแข็งๆเนาะแล้วหน้ายางดิกว้างมากร่องรีดน้ำก็ใหญ่นะครับพื้นที่ผิวสัมผัสก็เยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องกอดถนนเรื่องรีดน้ำเนี่ยดีมากนะครับแล้วนี่ดู ถ้าเพื่อนๆเห็นเทคโนโลยีอะไรพวกเนี้ย ในร่องรีดน้ำอ่ะเหมือนกับพวกแบบแบรนด์ชั้นนำนะถ้าเพื่อนๆเคยไปสังเกตนะพวกนี้มันจะทำให้รีดน้ำเร็วขึ้นนะครับซึ่ง แบรนด์ดาวันติตัวเนี้ย คิมอ่ะจัดให้เลยเพื่อนๆเลยนะครับสำหรับราคาแบบ คุ้มมากซื้อไปแล้วแบบไม่ผิดหวังแน่นอนครับไอ้แบรนด์ดาวันติตัวนี้เนี่ยมันเป็นแบรนด์จากประเทศอังกฤษใช่ไหมแล้วก็เขาถูกคิดค้นออกแบบพัฒนาเนี่ยจากด้วยเทคโนโลยีแบบจากยุโรปนะไม่ใช่จากประเทศจีนนะหรือว่าไม่ใช่มาจากประเทศไทยในเอเชียนะจากอังกฤษนะครับแล้วก็ทดสอบเนี่ยสนามเดียวกับพวกแบรนด์ชั้นนำนะครับถ้าพูดไปเนี่ยเพื่อนๆรู้จักอยู่แล้วนะครับทุกๆแบรนด์นะครับชื่อดังนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณภาพตัวนี้มันเลยแบบโหยดีอ่ะอยู่ในเกรดแบบเกรดกลางๆค่อนไปทางแบบเกรดบนๆอ่ะแต่ว่าพอมาที่ไทร์บิดอ่ะ ผมอ่ะ ส่วนหนึ่งที่สำคัญที่สุดเลยที่ผมพูดมาตั้งแต่ตอนต้นๆแบบแรกๆแล้วก็คือเราอยากได้ให้เพื่อนๆเนี่ยมีความปลอดภัยใช้ยางดีๆแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคาคิมก็เลยรู้สึกว่าแบรนด์นี้ที่คิมเอามาเนี่ยผมก็เลยต้องทำราคาแบบพิเศษจริงๆนะครับแล้วก็แต่ละช่วงก็มีโปรไปอย่างเดือนกันยายนเนี้ย โปรลด 1,200 บาทเมื่อซื้อ4เส้นไม่พอเท่านั้นแถมบัตรน้ำมันปตท.อีก500 บาทนะครับสำหรับขอบ 17-18 นิ้วขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุ้มแล้วคุ้มอีกลดแล้วลดอีกอยากให้เพื่อนๆได้ลองใช้ดูนะครับว่ายางคุณภาพดีๆจริงๆไม่จำเป็นต้องราคาแพงนะครับวันนี้มีแล้วที่ไทร์บิดกับแบรนด์ดาวันติแบรนด์จากอังกฤษครับ